สวัสดีครับผม พบกับ รายการ มะเล่าเรื่องbyชีวิตติดมะ วันนี้ก็เป็น เช้าวันเสาร์ที่ที่สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม วันนี้จะมา พูดใน สองหัวข้อเกี่ยวกับมะเร็งลำไส้นะครับ หัวข้อแรกเป็นเรื่องของอาการ พูดถึงอาการในส่วนของ ตัวผมก็แล้วกันนะครับ อาการที่ผมพบเจอก็คือ ในส่วนของผมเนี่ยจะมีเรียกว่า เรียก ท้องท้องอืด ท้องอืดแน่นท้อง แล้วก็ปวดตรงท้องน้อยด้านซ้าย ร้าวร้าวมาถึง มาถึงข้างหลัง มันจะจากนี้ถึงช่วงนี้ประมาณนี้ประมาณคืบหนึ่งร้าวมา แล้วก็มีอาการเรียกว่าถ่ายถ่ายเป็นสีสีคล้ำ สีคล้ำก็คล้ำประมาณสีเลือดไก่เลือดหมูนะครับผมร่วมด้วย มีอาการอยู่ประมาณ สี่ สี่ถึง หกเดือน สี่ถึงหกเดือนผมจึงตัดสินใจไปตรวจนะค่อยเจอ ว่าผมใช้สิทธิ์รักษาประกันสังคมตอนนั้น ก็ เขาก็บอกว่าเป็นริดสีดวงเป็น ท้องผูกท้อง อะไรอาหารไม่ย่อยอะไรก็ว่าไป ผมเลยตัดสินใจไปตรวจเองไปเสียตังค์ส่องกล้องเองจึงพบก้อนเนื้อแล้วทางโรงพยาบาลเขาก็ เอาไปตรวจ ก็เลยพบว่าเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็ง ถ้า จะให้ ฟันธงเลยว่าอาการที่ มันชี้บ่งเลยว่าเป็นมะเร็งก็ก็ก็คง ก็คงพูดได้ยาก แต่ถ้าจะให้ให้ให้บอกว่า เกี่ยวกับระบบลำไส้หรือ กระเพาะเลยเนี่ยมันมีข้อสังเกตง่ายๆคือ ถ้าเราถ่ายเป็นมูกเลือดที่เป็นเลือดสดจะจะเป็นริดสีดวง ซะส่วนมาก แต่ถ้าถ้าถ่ายเป็น เป็นสีคล้ำๆแบบเลือดไก่เนี่ย เราเราต้องสงสัยได้เลยว่า มันเป็นระบบ ระบบภายในของเราแล้ว ไม่ก็ไม่กระเพาะก็ลำไส้นี่แหละ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ท้องผูก ท้องอืด อาหารไม่ย่อยนะครับ มันจะมีอาการสังเกตร่วมอยู่ ในส่วนของตัวผมนะ ที่ที่ที่ผมพบเจอมา มันก็จะประมาณนี้แหละครับผม เอ่อ วิธีที่ทำให้เรา พบ ตัวโรคได้ได้ไวก็คือ สมมติว่าถ้าเราไปรักษา โรคใดโรคหนึ่ง ซ้ำๆซ้ำๆมากกว่า สามถึงสี่ ครั้งแล้วไม่หายเนี่ย อาการเดิมๆเนี่ย โดยเฉพาะใน พวกกลุ่มอาการปวดท้องเนี่ย มันมันต้องสงสัยเลยครับว่ามันมันไม่ใช่ โรคที่คุณหมอเขาวิเคราะห์แน่นอน ต้องต้องต้องขอร้องให้เขา ส่องกล้องให้เรา ว่าของผมเนี่ย ทำทุกอย่างนะ คุณหมอเขาก็ทำให้ทุกอย่างนะครับ เอ่อ ทั้งเอ็กซเรย์ ทั้งอุลตราซาวด์ผมไปหลายโรงพยาบาลนะครับ เขาก็อุลตราซาวด์ให้นะ โรงพยาบาลที่มีสิทธิ์อยู่เขาก็อุลตราซาวด์ให้ เขา ถามว่าถามว่าทำไมพบเจอเขาก็ทำดีนะ แต่บังเอิญมัน ของผมปวดท้อง แต่แต่ ข้างในที่เป็นมันเป็นช่วงบน มันมันเป็นช่วงนี้นะครับผม ช่วงนี้ที่คุณหมอเขาบอกเป็นลำไส้ช่วงบนเนี่ยมันอยู่ช่วงบน นั้นตอนอุลตราซาวด์เขาก็จะตรวจเนี่ย โซนที่เราปวดแล้วก็โซนท้องมาเนี่ย มันมันก็เลยไม่พบ เอ็กซเรย์ผมก็ไปเอ็กซเรย์ นั่นแหละครับ คือถ้า ใครที่มีอาการอย่างที่ผมว่า แล้วเราไปรักษาซ้ำๆ แล้วมันไม่หายหรือมันไม่ดีขึ้นเนี่ย ต้องคุยกับคุณหมอเลยขอขอคุณหมอเขาเลย นะครับผม ไม่งั้น ไม่งั้นมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรลุกลุกลามลุกลามก้อนเนื้อมันก็จะใหญ่ขึ้น ครับผม จุดจุดสังเกตเลย ถ้าเป็นเกี่ยวกับระบบภายในให้ให้ให้ต้องสงสัยไว้เลยนะครับ ถ้าถ่าย ถ่ายเป็นสี สีคล้ำ ถ่ายเป็นสีคล้ำ คือต้องระบบภายในแล้ว ไม่เป็นแผลก็ลำไส้เป็นอะไรสักอย่าง แต่ถ้าถ่ายมูกมูกเลือดเนี่ย ริดสีดวง นะครับ ฝากเพื่อนๆสังเกตอาการตัวเองนะครับ กินข้าวโรงพยาบาลก็ อร่อยอยู่นะ แต่ <laughs> แต่ก็ไม่อร่อยเท่ากับ กับข้าวฝีมือแม่บ้านเรานะ กับข้าวโรงพยาบาลนี่ฝากเพื่อนๆแล้วกันครับ นี่มาด้วยหัวข้อที่สองเอ่อ การรักษา การรักษาของ ตัวโรคตัวของผมเนี่ยของผมมันเป็นมะเร็งลำไส้ ระยะที่สามนะตามที่คุณหมอหมอบอกแต่ไม่ลุกลาม ก็รักษาด้วยวิธีการ ผ่าตัด ผ่าตัด และ คีโมไม่มีฉายแสงของผมนะครับ นี่การผ่าตัด เอ่อของผมก็ผ่าตัด นี่แหละเหมือนที่เคยบอกเปิดช่องท้อง เปิดช่องท้องแล้วก็ตัดลำไส้ช่วงบนออก สามสิบเซน แต่ ก็ของผมก็ตอนที่รักษาตัวก็มีอุปสรรคหลายอย่าง อย่าง ตอนผ่าเนี่ยคุณหมอเขาเล่าให้ฟังว่า ช่วงที่จะ ตัดออกเนี่ยช่วงของลำไส้ที่จะตัดออกเนี่ย มันอยู่ใกล้อวัยวะสำคัญ มีความเสี่ยงมากแต่แต่ก็ผ่านมาด้วยดี สองก็คือ ของผมเนี่ยก่อนที่จะผ่าตัดไม่สามารถ เรียก ล้างลำไส้ได้ เพราะว่าตัวก้อนเนื้อของผมเนี่ย มันมีขนาดกว้างกว้างหนึ่งเซนยาวหกเซนแล้วมันไปอุดตันลำไส้ มันไม่ให้สามารถผมกินน้ำ กินยาที่ล้างลำไส้ แล้วขับถ่ายออก คือผมกินเข้าไปแล้วผมก็อาเจียนออก ดังนั้นในตอนผ่าตัดอ่ะ คุณหมอใช้บอกว่าลำไส้สกปรกมากแต่คุณหมอว่าทำความสะอาดให้อย่างดีแล้ว ซึ่งก็ก็ไม่มีอาการแทรกซ้อน หลังจากผ่าตัดออกมาก็ผมนอนโรงพยาบาลประมาณประมาณนะครับประมาณจำจำไม่ได้น่าจะประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเนี่ย ผ่าตัดออกมาวันแรกเขาก็ ของผมนี่จะเย็บเย็บแผลช่วงบนไว้ ช่วงล่าง เปิดไว้ ผ่าจากนี่นะครับเนี่ยทางหน้าอกถึง ถึงท้องน้อยเลย ใต้สะดือลงไป ครึ่งหนึ่งเขาเย็บไว้ช่วงบนครึ่งล่างเปิดแผลไว้เปิดแผลไว้ดูว่าติดเชื้อติดอะไรไหม นอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ ความลำบากที่จะเล่าให้ฟังก็คือ คุณหมอต้องให้เดินเพื่อให้ลำไส้ทำงาน คือ ได้นอน แค่คืนแรก วันแรกก็เริ่มเดินเลย ทั้งที่เขาเรียกอะไรใส่ไอ้เนี่ยสวนจมูก สวนจมูกเอาเศษอาหารที่ อยู่ในปอด สวนท่อปัสสาวะ ก็มีน้ำเกลือด้วย แล้วก็นั่นแหละครับ คือต้องหอบไอ้ทั้งนั้นเดิน เขาเรียกเดินในวอร์ดในวอร์ด ในวอร์ดที่เรานอนโรงพยาบาลนั่นแหละที่เรา admit เดินเดินเดิน เดิน ก็เดินอ่ะเดินลากไปอ่ะ ก็เดิน ชั่วโมงหนึ่งพักชั่วโมงหนึ่ง เดินชั่วโมงหนึ่งพักชั่วโมงหนึ่ง จนห้าโมงเย็นจนนอน อย่างเงี้ยทุกวัน เดินเดิน ก็เดิน เดินจนเลือด เอ่อวันที่จะเย็บ เย็บปิดแผลเพื่อจะออกจากโรงพยาบาล เอ่อเขาเรียก เลือดไม่ได้ เลือดไม่พอมั้ง พยาบาลก็เลยบอกให้พัก ไม่ต้องเดินแล้ว พักไปวันหนึ่ง มาตรวจเลือดซ้ำก็เลือดก็ไม่ขึ้นต้องให้เลือด ต้องให้เลือดสองถุงผลเลือด ค่อยกลับมาปกติเพื่อที่จะเย็บแผลได้ พอ เลือดปกติแล้ว ก็มีเรื่องของ เขาเรียกค่าอะไรไม่รู้ค่าเม็ดเลือดขาวหรือเปล่าไม่ได้อีก ค่าเม็ดเลือดขาวไม่ได้ยังเย็บไม่ได้ เย็บไม่ได้อีก แล้วก็เดินอยู่นั่นแหละ เดินแล้วก็มานอนให้ออกซิเจนท่านเหนื่อยมากก็ให้ออกซิเจนคนหมอเอาถังออกซิเจนไว้ให้ข้างข้างเตียงเลย เดิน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  พอเลือดได้แล้วเม็ดเลือดขาวได้แล้ว มีไข้ มีไข้ก็คือเขาวัด ดูจากที่เขาวัดประหลอดนะครับ แต่ตัวเราก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกอาการหรอกครับว่า มีมีไข้เวียนหัวปวดตัวตัวร้อนอะไรไม่มีแต่เขาวัด แล้วมีไข้ เย็บไม่ได้อีก ไม่ได้ออกโรงพยาบาลอีก ประมาณเกือบ เจ็ดวัน นี่แหละ ไอ้ทั้งสามอาการนี้เลือดไม่พอ เลือดขาวไม่ได้ ก็มีไข้ นั่นแหละครับผม พอเย็บ พอทุกอย่างโอเคแล้วคุณหมอก็เย็บปิดแผลให้ก็มาพักฟื้น พอพักพักฟื้นเสร็จ <coughs> คุณหมอเขาก็ก็นัดคีโม หมอโรคประจำตัวนะครับทีนี้ เป็นหมอโรคประจำตัวแล้ว เพราะว่าในส่วนของแผลของผมก็ ทำตามกระบวนการ ของคุณหมอผ่าตัด แผลแห้งดี ไม่มี อาการอะไรแต่แผลผมจะแห้งช้าหน่อย ก็หยุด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 ทำงานไปแล้วนอนในโรงพยาบาลอีก นอนโรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งเดือน ออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้น รักษาตัวเอ่อรอแผลแห้งนี่น่าจะอีกเกือบยี่สิบวันนะครับ แล้วก็ก็กลับไปทำงาน ช่วงทำงานก็คุณหมอก็เริ่มนัดคีโมแล้วทีนี้ไอ้ไอ้เริ่มคีโมนี่แหละครับผมมัน ถ้าถ้าไปสอบถามผู้ป่วยมะเร็งด้วยกันนะหรือใครที่มีญาติเป็นผู้ป่วยมะเร็งจะบอกว่ามันก็ <coughs> เอาเรื่องนะหนักหนาเอาเรื่องครับ แต่ก็มันก็มีวิธีที่จะจะผ่าน ผ่านมันไปได้ ผ่านมันให้ได้ เดี๋ยวผมจะผมจะพูดให้ฟังเลย คือเขาเรียกว่าผลข้างเคียงของการให้คีโมคีโมหรือถ้าภาษาหมอภาษาเราเรียกคีโมนะถ้าภาษาหมอเขาจะเรียกเคมีบำบัด ก็คือการเอาเคมีเนี่ยไปผสมกับน้ำเกลือ แล้วก็มาเข้าทางเส้นเลือดเรา ทีนี้ผลกระทบ หรือเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นของการให้คีโมมันก็จะมีส่วนที่คล้ายๆกัน แล้วก็ไม่คล้ายกัน คือส่วนที่คล้ายกันก็คือหนึ่งแหละผมร่วง ผมร่วงของผมก็ร่วง ผมร่วง แต่ร่วงไม่หนักมาก ถ้าไปเสยผมหรือสระผมนี่ก็คือดำติดมือมาเลยสองเอ่อช่องปากระวังเรื่องช่องปาก ช่องปากเป็นแผล ช่องปากเขาเรียกว่าเยื่อบุช่องปากเนี่ยมันจะเป็นแผลง่ายสามการหลักๆเลยนะครับคือท้องผูก เอ่อเขาเรียกท้องผูกเขาเรียกว่าไม่ค่อยถ่าย ถ่ายก็จะเป็นถ่ายถ่ายแข็งๆถ่ายเป็นแข็งเป็นก้อนแข็งอ่ะมันเกิดจากตัวยา แล้วก็ การให้คีโมเนี่ยต้องสลับ สลับให้รอบแรกให้แขนข้างซ้ายรอบต่อมาต้องให้แขนข้างขวา เพราะว่าเส้นเลือดถ้าเลือดมันมันจะไหม้คีโมวิ่งเข้าเนี่ยมันจะถือว่าแรงมากครับมันจะเป็นรอยเหมือนไฟไหม้เลยเป็นแผลไฟไหม้ขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วผมผมต้องใส่ปลอกแขนปิดไว้ เรื่องที่สองก็เรื่องของแสงแดดในช่วงเราให้คีโมเนี่ยเราจะเขาเรียกว่าแพ้หรือเปล่าแพ้แสงมากครับผม เราจะไม่แค่ร้อน แต่ผิวเรามันจะไหม้ไปเลย มันจะดำกร้านไปเลย มันจะไม่ดำเหมือนคนตากแดดนะครับผิวเรามันจะไหม้ทุกวันนี้ก็เป็นนะครับผมต้องต้องโปรเทคมันดีๆ ผิวผิวของตัวเองเนี่ย แล้วก็สิ่งที่จะมีเหมือนกันอีกอย่างหนึ่ง จะมีเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันคือการแพ้สารเคมี เอ่อ ของผมเนี่ย ตอนให้คีโมเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังเป็นหนึ่ง หนึ่งคือแพ้สบู่ แพ้สบู่ สบู่นี่ใช้ถูตัวไม่ได้เลย จะเป็นผื่นขึ้นเลย สอง แพ้พลาสเตอร์ปิดแผล ไอ้ที่เรานิยมใช้กันนะครับผม ที่เป็นกาวเหนียวๆ ที่เป็นเทปผ้าสีน้ำตาล ตอนนั้นน่ะ โดนไม่ได้เลย โดนไม่ได้ โดนแล้วเนี่ยเป็น เป็นผื่นขึ้น โอ้ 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 ผม ผมลืมบอกไปอย่าง ตอนที่ผมผ่าตัดอ่ะ คุณหมอเขาใส่ เขาเรียกว่าใส่ทวารเทียมให้ผมนะครับ ใส่ทวารเทียมก็คือ คือไส้เราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ ช่วงที่ตัดออกมันจะเป็นอย่างนี้ อีกด้านหนึ่ง หมอเขาจะเย็บปิดไว้ให้ นี่ผมเห็นตอนส่องกล้องเนี่ย ผมจะเล่าเรื่องส่องกล้องให้ฟัง โคตรตลกเลย เอาไว้คลิปหน้าผมจะเล่าเรื่องให้ฟัง พอตัดแล้วเย็บฝั่งนี้ปุ๊บ ไอ้ฝั่งเนี้ย ไส้ฝั่งเนี้ย เขาจะเอามาออกตรงหน้าท้อง ตรงหน้าท้องของเรา ปกติคนส่วนมากเขาจะ เอ่อ ทวารเทียมเขาจะอยู่ด้านซ้าย อยู่ฝั่งนี้ แต่ของผมมันเป็นช่วงบน มันจะมาอยู่ด้านขวา เขาเรียกทวารเทียม เอาไส้มาออก เอ่อ ขับถ่ายของเสียเนี่ย ทางนี่แหละ ทางหน้าท้อง แล้วก็จะมีอุปกรณ์ เขาเรียกว่าโคโลสโตมี ถ้าภาษาไทยก็ทวารเทียมนี่นะครับผม แปะไว้ เดี๋ยวผมจะหารูปภาพให้ดูครับผม นั่นแหละคือกระบวนการรักษาในการผ่าตัดของคุณหมอผ่าตัด ทีนี้เรากลับมาเรื่องคีโม ถึงไหนละ เอ่อ เรื่องคีโมเราถึง อ่า แพ้แสง แพ้แสงแดด แพ้สบู่ แล้วก็มือชา มือชา เอฟเฟกต์จากการคีโมเลย มือชานี่ปลายมันจะชาแบบ ที่สำคัญคือมันจะจับของเย็นไม่ได้ ของเย็นนี่ถ้าเราไปจับเนี่ยมันจะปวดมาก เราต้องระวัง ซึ่งมันไม่มียากิน หรือยารักษาไอ้มือชาเนี่ย ต้องเรียกว่าดูแลตัวเองหลังจากให้คีโมจบคอร์ส ดูแลตัวเองให้มันค่อยๆหายไป ของผมมีมือชาแล้วก็เท้าขาข้างซ้ายนี่ชา ถ้าเวลานอนต้องใช้หมอนรอง แต่เวลาเดินเนี่ยปกตินะครับ แต่ถ้านอนเนี่ย นอนไม่ได้เลยชา ไม่รู้เป็นไร แต่ปรึกษาหมอว่ามันเป็นไม่เป็นไรเอฟเฟกต์ หมอก็ว่านะ เดี๋ยวมันก็หาย คุณหมอผ่าตัดต้องเอาหมอนรอง ยกขาสูงนิดนึง ก็จะนอนได้ ทีนี้ว่าเราจะผ่านมันไปได้ยังไงเกี่ยวกับไอ้เรื่องคีโมนี่นะ ไอ้ผมร่วงเนี่ยเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่ไอ้ เยื่อบุช่องปากเนี่ย การให้คีโมเนี่ยมันจะทำให้เราไม่หิวข้าวอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งเลย กินข้าวยาก กินข้าวยากแล้วก็เหม็น เหม็นกับข้าว จะอ้วกเลย ทีนี้วิธีแก้ก็คือนะครับของผมอะ ไอ้เรื่องเยื่อบุช่องปากเนี่ย ตอนที่อยู่โรงพยาบาลผมก็ไปอ่านนะว่าเอฟเฟกต์จากการให้คีโมจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทำยังไง เรื่องเยื่อบุช่องปากเนี่ยผมให้ความสำคัญกับการกินมาก มันจะทำให้เราฟื้นตัวเร็ว งั้นผมจะดูแลช่องปากนี่ เป็นพิเศษ คือระมัดระวังมาก ก็คือจะใช้แปรงที่เป็น ขนอ่อน ขนนิ่มเลย แล้วก็ค่อยๆแปรงฟัน ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆ น้ำก็จะไม่กินเย็นจัด ไม่กินร้อนจัด กินอุณหภูมิปกติ ค่อยๆ ค่อยๆกิน อะไรที่จะเอาเข้าปากนี่ต้องค่อยๆ อย่าให้เป็นแผลเลยในช่วงคีโมเนี่ย ถ้าเป็นแผล มันจะหายยากมาก นะครับผม ทีนี้ ไอ้แผลไหม้เนี่ย เราก็ต้องทิ้ง แผลไหม้จากการเข้าคีโม ซ้ายขวาทิ้งไว้ให้มันหายไปเอง ตอนนี้มันก็หายแล้ว แต่ก็ยังมี จางๆอยู่ ทีนี้มันมีเรื่องสำคัญมากก็คือ ไอ้เรื่องท้องผูกนี่แหละ ก็คือเราไม่ขับไม่สามารถขับถ่ายได้ มันจะขับถ่ายยากทั้งคนที่ เออไม่ได้ผ่า แล้วใส่โคโลโตมี่ เป็นคือคนที่เป็นมะเร็งอย่างอื่น มันจะมีอาการท้องผูก ถ่ายยาก ถ่ายแข็ง วิธีแก้ของผมก็คือ สิ่งที่ผม กินเข้าไปนะครับ จะมีเอ่อ มะละกอสุก มะม่วงสุก ส้มเขียวหวาน แตงโม สี่อย่างเนี้ยผมต้อง คือกินทั้งวัน กินทั้งวันนี้ที่ก็คือมันไม่สามารถกินข้าวเหมือนคนปกติได้คือมื้อเช้ากินทีเดียวอิ่ม มื้อกลางวันกินทีเดียวอิ่ม คือ ต้องค่อยๆฝืนกิน ค่อยๆฝืนกิน คำสองคำสามคำ กลืนลงไป ฝืนกลืนลงไป ข้าวก็เหมือนกัน ข้าวเนี่ย อาหารเนี่ยต้องเป็นอาหารที่ทำใหม่สดทำใหม่เลยกับข้าวตลาดไม่ซื้อกิน เพราะเพราะกลัวจะปวดท้องท้องเสียอะไรเพราะว่ามันเราใส่โคโลสโตมีด้วยแล้วมันมีเอฟเฟกต์จากไอ้นี่ด้วยการให้คีโมก็จะกินผลไม้อย่างที่ผมว่านี่แหละมะม่วงสุกมะละกอสุกแตงโมส้มแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็น้ำเปล่าน้ำเปล่านี่ผมจะดื่มเยอะมากนะให้ได้ให้ได้ดื่มเยอะมากก็ประมาณวันละสามขวดพันห้าพันห้า มิลลิลิตร อ่ะวันละสามแต่ค่อยๆจิบไปนะครับค่อยๆจิบไปกินทั้งวันทั้งคืนจนกว่าจะนอนอ่ะไม่งั้นเราจะไม่มีพลังแล้วก็กับข้าวที่ให้พลังงานแทนแทนอาหารที่เรากินไม่ได้ก็คือไข่ไข่ขาวนี่แหละครับหลักๆเลยดื่มน้ำเยอะๆนี่ขณะที่ผมกินอย่างที่ผมว่านะเอ่อผมอุจจาระออกมาเนี่ยจะเป็นเหมือนเหมือนขี้กระต่ายเลยถ้าเพื่อนๆเคยเห็นนั่นแหละเป็นก้อนเป็นก้อนเลยเพราะของผมมันจะมีทวารเทียมใช่ไหมล่ะผมก็จะจับดูได้ว่ามันถ่ายออกมาเป็นไงถ่ายเหลวถ่ายเป็นน้ำถ่ายเป็นก้อนนั่นแหละครับผมคือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีญาติที่ช่วงกำลังให้คีโมเนี่ยผลไม้สี่อย่างเนี่ยคือตัวช่วยเรื่องขับถ่ายเลยน้ำมะนาวแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็มีแอปเปิลเสริมผมกินแอปเปิลจนผมทุกวันนี้กินไม่ได้ผมแบบโอ้ได้กินแอปเปิลแล้วผมแทบจะอ้วกเลยมันยังไงไม่รู้กินไม่ได้เลยอ้วกแทบจะอ้วกเลยพูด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 ถึงนี่ยังแบบคลื่นไส้เลยไม่รู้เป็นจากอะไรเพราะตอนคีโมผมตอนไปนอนโรงพยาบาลคีโมผมกินข้าวไม่ได้ผมกินได้แค่ไข่ต้มนมกล้วยส้มแล้วก็แอปเปิลแอปเปิลเป็นหลักเลยแทบแอปเปิลแทบจะเป็นมื้อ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 กับข้าวของผมเลยอะถ้าวันไหนที่ไปนอนโรงพยาบาลให้คีโมเพราะผมตามที่เคยบอกใช่ไหมผมนอนโรงพยาบาลให้คีโมเนี่ยสองวันกับอีกหนึ่งคืนนั่นแหละครับมีแค่นั้นกินได้แค่นั้นจริงๆพวกข้าวต้มข้าวอะไรอย่าไปหวังคือไม่ใช่ว่าเรากินไม่ได้มันมันได้กลิ่นไม่ได้เลยเข้าใกล้ไม่ได้เลยเวลาไปนอนวอร์ดรวมเงี้ยถึงมื้อกลางวันมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นเนี่ยผมต้องเดินออกออกจาก ออกจาก วอร์ด เพราะว่าเหม็นเหม็นกับข้าว เหม็นกับข้าว เที่ยงคืนเนี่ยก็ต้อง เหมือนเป็นเวลาตื่นขึ้นมาอาเจียนอ้วก แต่พยาบาลกับคุณหมอเขาก็จะสั่งไว้ว่าให้ยาแก้เนี่ยแก้คลื่นไส้อาเจียน ช่วงให้คีโมเราก็ดูแลตัวเองค่อนข้างจะ ดูแลถือว่าเป็นพิเศษเลย แล้วก็จะมีนมเสริม เอ่อนมนี่ก็เป็นนมสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยตามร้านขายยามีร้านขายยาเขาแนะนำ ของผมเป็นนมที่ เป็น Nestle Impact นะบอกบอกบอกยี่ห้ออะไรกัน Nestle Impact กล่องหนึ่งก็เก้าร้อย ถ้าจำไม่ผิด เก้า เก้าร้อยกว่าบาท มีห้าซอง กินได้ห้าวันกินหมดห้าวันผมก็ไปให้คีโม ผมให้อาทิตย์เว้นอาทิตย์อาทิตย์เว้นอาทิตย์หกครั้ง กินอยู่อย่างนี้แหละครับผม เออสองสองอาทิตย์เว้นครั้งหนึ่ง ให้คีโมเสร็จก็เว้นอีกสองอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งหลังจากให้คีโมมาอาทิตย์หนึ่งก็หยุดทำงานเพราะไม่สามารถไปทำงานได้ แรงแทบจะเดินไม่มีเพราะกินข้าวไม่ได้อาทิตย์สองก็เริ่มกินได้แล้วเริ่มกินปกติได้แล้ว ก็กลับไปทำงาน แล้วก็คีโมวนอยู่อย่างนี้ครับการดูแลก็อย่างนี้แหละ ช่วงให้คีโมก็นอนโรงพยาบาลก็ แอปเปิ้ล กล้วย ส้ม นม ไข่ ให้ พยาบาลเขาเรียกเบิกเนาะให้พยาบาลเบิกนมให้ เบิกนมกับไข่ต้ม ทุกวัน คือตอนไปโรงพยาบาลเนี่ยผมก็ต้องเตรียมใส่กระเป๋าไว้ละนม นมของผม นมของผมผลไม้ของผมผมเตรียมไปเตรียมไปให้ครบ นั่นแหละสองวันหนึ่งคืน พอออกโรงพยาบาลมาก็ให้แม่บ้านเตรียมไว้ให้ ก็วนอย่างเงี้ยเป็นวัฏจักรจนครบหกวัน ก็จน จบคอร์ส นั่นแหละครับผม แต่ทีเนี้ยเรา ก็จะมาเข้าเรื่องที่ว่า หลังจากที่เราผ่าตัดคีโมจบแล้วเนี่ยไอ้ทวารเทียมเนี่ยโคโลสโตมีกับการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราเราจะดูแลตัวเองยังไง เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาเล่าเล่าให้ฟัง ก็แล้วกันครับ คลิปนี้ อืม เริ่มสายแล้วเริ่มสายแล้ว แต่อากาศก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่า เราจะต้องดูแลตัวเองยังไงหลังจาก ให้คีโมเสร็จแล้ว เรื่องอาหารการกินหลายคนที่สงสัยนะทั้งที่เป็นญาติของผู้ป่วยว่าเอ้ยเราจะกินอะไรดูแลอะไรหายาอะไรมาบำรุงไหม ในคลิปหน้าเราจะมามาพูดกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยววันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ